นักศึกษาคนไหนนะครับที่ยังจำ กฎของโอห์มทั้ง 12 สูตรนี้ไม่ได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจารย์จะมาทำการสอนนะครับ หรืออธิบายวิธีการจำนะครับ ทั้ง 12 สูตรนี้ให้ฟังเนาะว่า จำกันยังไงนะครับ อย่างง่ายๆเลยนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในการที่จะเขียนกฎของโอห์มที่เป็นในรูปแบบของวงกลมนะครับ ก็คือมีค่าทางกำลังไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ นอกจาก V I แล้วก็ R เนาะ นักศึกษาเนี่ยจะต้องจำนะครับสูตรกฎของโอห์มได้นะครับ ก็คือ สูตรสามเหลี่ยม VIR นั่นเองนะครับ อาจารย์คิดว่านะครับนักศึกษาน่าจะยังจำกันได้อยู่นะครับว่า VIR เนี่ย หาได้ยังไงบ้างนะครับ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่นักศึกษาจะต้องจำได้ก็คือค่ากำลังทางไฟฟ้านั่นก็คือ P นะครับ P มันจะหาได้จาก V คูณกับ I นะครับ กฎสามเหลี่ยมนี้นะครับ นักศึกษาก็ยังน่าจะจำได้อยู่เนาะ มันก็จะคล้ายๆกับ VIR นั่นแหละหาคล้ายๆกัน แต่แค่เปลี่ยนจาก VIR เป็น PVI แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีก 2 สูตรนะครับที่นักศึกษาจะต้องหาได้หรือจำได้นะครับ ก็คือ P เท่ากับ I กำลัง 2R นะครับ สูตรนี้นะครับนักศึกษาน่าจะได้เห็นกันบ่อยๆแล้วนะครับ ในการหาค่ากำลังไฟฟ้าโดยใช้ตัวแปร I กับ R เนาะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ค่ากำลังทางไฟฟ้าหาได้จากแรงดันก็ได้นะครับ ก็คือ V กำลัง2ส่วนด้วย R นั่นเองนะครับ ถ้านักศึกษาจำทั้ง 4 สูตรนี้ได้นะครับ นักศึกษาก็สามารถเขียน กฎของโอห์ม ในรูปแบบของวงกลมได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับให้นักศึกษาใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเขียนวงกลมก็จะมี P V I R นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงแบบอาจารย์ก็ได้นะ จากนั้นนักศึกษาก็เขียนวงกลมนะครับ แบ่งออก เป็น 4 ส่วนนะครับ โทษทีวงกลมไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็แบ่งออกเป็น 4 ส่วนอย่างนี้เนาะ4ส่วนหลักๆ เพราะว่าเรามีตัวแปรทั้งหมด 4 ตัวหลักๆด้วยกันนะครับ จากนั้นในแต่ละตัวแปรเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนย่อยๆนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 12 ส่วนหรือ 12 สูตรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ค่า P เนี่ยเราใส่สูตรเราจำสูตรมาแล้วเห็นไหมค่ากำลังทางไฟฟ้าเราใส่สูตรมาแล้ว P ทั้ง 3 ตัวเนี้ย เราก็เอาสูตรเนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับ ก็คือ P ตัวแรกนะครับ มันหาได้จาก V คูณกับ I เราก็ใส่ไปเลย V คูณกับ I อันนี้เราจำมาแล้วนะครับ P เท่ากับอะไร I กำลัง 2R ใส่ไปได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็คืออะไร P เท่ากับ V กำลัง2ส่วนด้วย R ค่า P เราจำมาแล้วเนาะพอเราจำค่า P ตรงนี้ได้เนี่ยที่เหลือเราก็มาได้เองนะครับเริ่มจากอะไร อาจารย์ขอเริ่มจากตัว V ก่อนแล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยทั้ง4สูตรนี้มี V อยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ตัว3ตัวนะครับ โอเคไหม เริ่มจาก V ตัวนี้ก่อนนะครับของสูตร VIR เนาะ V ก็จะได้เท่ากับ I คูณกับ R นะครับตามกฎของโอห์ม โอเคนะเราก็ใส่เข้าไปในช่องแรกนะครับเหลืออีก2ส่วนก็คืออะไร V ตัวนี้เนาะก็คือ P ส่วนด้วย I นั่นเองนะครับ เป็นสูตรกำลังทางไฟฟ้านะครับ V จะเท่ากับ P ส่วนด้วย I นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ V ตัวนี้เนาะ มันจะหาได้จาก เราย้ายข้างสมการขึ้นไปนะครับย้ายข้างสมการไปนั่นเองนะครับก็คือเราย้าย R ที่เป็นเศษส่วนอยู่เนี่ยที่เป็นส่วนอยู่เนี่ยย้ายขึ้นไปคูณกับ P นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะได้อะไรเอ่ยเป็น V กำลังสองเท่ากับ P คูณกับ R ใช่ไหมเราต้องย้าย เลขยกกำลังสองไปไว้ฝั่งนี้เนาะก็คืออะไร พอเราย้ายไปเนี่ยจากเลขยกกำลังสองก็จะเป็นอะไรรากที่2นะครับของ P คูณกับ R นะครับต้องรากที่2ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราย้ายไปทีหลังเนี่ยมันก็คือรากคุมทั้งหมดเลยแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวแปร v นะครับ สูตรของ v อีกค่าหนึ่งก็คืออะไร p คูณกับ r แล้วก็รากที่2ของมันเนาะ หรือรากที่2ของ p คูณด้วย r นั่นเองนะครับ ตัวแปรถัดไปนะครับ เราจะเริ่มตัว i ก่อนนะครับหรือตัว r ก่อนก็ได้นะครับอาจารย์ขอเริ่มตัว i ก่อนแล้วกัน i ก็จะหาได้จากอะไร v ส่วนด้วย r เนาะ ก็คือ i อยู่ตรงนี้เนาะ v ส่วนด้วย r โอเคนะครับต่อมา i ตัวที่2ก็คืออะไรตัวนี้นะครับก็คือหาได้จาก p ส่วนด้วยอะไร v นั่นเอง โอเคไหมp ส่วนด้วย v ต่อมา i ตัวที่3ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะทำการย้ายข้างไปเนาะ ก็คือจาก r เนี่ยนะครับอาจารย์ขออันนี้ตัดไปนะ เราลองดึงสมการมานะครับ i กำลังสอง คูณกับ r เราต้องการให้เหลือ i ตัวเดียวใช่ไหมเราก็ย้ายข้างไปก็จะเป็นอะไร p ส่วนด้วย r ครับมันเป็นคูณอยู่เนาะ ก็จะได้เป็น i กำลังสองนี้ ทีนี้มันติดยกกำลังสองนะครับยกกำลังสองเราย้ายข้างไปก็จะเป็นอะไร i เท่ากับอะไร square root p ส่วนด้วย r แบบนี้เนาะโอเคนะครับ ทีนี้ตัวแปร i เราก็จะได้ละ นะครับเราก็จะได้จากสูตร p square root p ส่วนด้วย r นะครับเราก็แทนค่าเข้าไป square root p ส่วนด้วย r นั่นเองนะครับตัวแปร i เราก็ครบแล้ว นะครับต่อมาเราหาค่าอะไรเหลือตัวสุดท้ายก็คืออะไร r นะครับ r มันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับเหมือนกันเลย r ตัวแรกนะครับหาได้จาก v ส่วนด้วยอะไร i ใส่เข้าไป จริงๆจะเรียงยังไงก็ได้นะครับ จะเรียงยังไงก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับ ต่อมา R ของตัวนี้เนาะ อันนี้ง่ายๆเลยก็คืออะไร I ยกกำลังสองชุดนี้เราก็ย้ายไปเลยไปหารนะ เพราะว่ามันคูณกับ R อยู่เนาะ ก็จะเป็น P ส่วนด้วย I กำลังสองโอเคนะ ต่อมาเราก็ย้ายอะไร ย้าย R นี้ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็เอา P สลับลงมานะครับ ก็จะเป็นอะไร V กำลังสองส่วนด้วยอะไร P นะครับ ทีนี้เราก็ได้ Ohm's law ที่เป็นแบบวงกลมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน4 quarter นะครับ หรือ 4 ส่วนหลักๆ ก็คือ P ที่เป็นอะไร power นะครับ หรือค่ากำลังทางไฟฟ้านะครับ หน่วยเป็นวัตต์นั่นเองเนาะ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็คืออะไร V นะครับ V ก็คือ voltage นะครับ voltage หน่วยเป็นโวลต์นั่นเองนะครับ ส่วน R นะครับ ใน quarter ที่อันนี้เนาะ ส่วนนี้นะ ก็คือ R เท่ากับ resistance หน่วยเป็นโอห์มนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น I ก็คือกระแสหรือ current นะครับ หน่วยเป็นแอมแปร์โอเคเนาะ ทีนี้นักศึกษาก็จะสามารถเขียนสูตรกฎของโอห์มในรูปแบบของวงกลมได้แล้วนะครับ เพียงแค่นักศึกษาจำแค่นี้นะครับ เราก็จะเอามาไล่เป็น 12 สูตรได้นะครับ โอเคเนาะนะครับขอบคุณครับ